สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้เนี่ยผมอยากขอนำเสนอตัวเครื่องเลื่อยสายพานมินินะครับตัวนี้ตัวขนาดเล็กกระทัดรัดเราเหมาะสำหรับไปงานนอกสถานที่อะไรก็ได้นะครับน้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากนะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ26กิโลเท่านั้นเองนะครับคือน้ำหนักมันก็เบาเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยตัดตรงได้อยู่ที่ขนาด5นิ้วนะครับแล้วก็ตัด45ได้อยู่ที่ขนาด3นิ้วนะครับผมมอเตอร์เป็นระบบ brushless นะครับผมเป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับโดยปรับที่ volume นะฮะส่วนตัวนี้เนี่ยกำลังมอเตอร์อยู่ที่ขนาด400 วัตต์ไม่เบาแล้วก็ไม่แรงมากนะครับผมดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองตัดกันดูคร่าวๆนะครับลองเปิดเครื่องกันดูคร่าวๆว่าลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะครับอย่างแรกเราก็เปิดเครื่องตรงนี้ก่อนนะฮะแล้วก็อย่างที่สองมันจะมีสลักตรงนี้เนาะเอาไว้กัน safety นะครับแล้วก็ดึงสลักออก แล้วกดตรงนี้ขึ้นมานะฮะ นี่ก็มี volume นะครับเบอร์1ถึงเบอร์6ส่วนใหญ่เราก็ปรับประมาณเบอร์4เบอร์5ก่อนส่วนตรงนี้จะเป็นปากกานะครับแล้วก็กด เข้าออกได้นะฮะเดี๋ยวเราจะลองตัดตัวท่อแป๊บเหล็กดู ตัวนี้เนี่ยก็ตัวล็อกชิ้นงานนะครับสมมุติเราตัดขนาด1นิ้วแล้วก็ล็อกเอาไว้นะฮะพอล็อกไว้ปุ๊บ ดันปากกาเข้า แล้วก็ดันลงมานะฮะกดเปิดเครื่องเลยทำงานไม่ยาก นี่ก็เราตัด90ดูก่อนนะครับ ก็คมมากเลยนะครับไม่ค่อยมีขี้ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะเนี่ย โอเคต่อไปแล้วก็ตัดสามารถตัด45ได้ด้วยนะครับแล้วก็ปรับตรงนี้ จะมีสเกลให้ อย่างนี้ปรับ45ปุ๊บแล้วก็ล็อก ก็ควรแนะนำนะครับบางทีบางคนก็ใช้น้ำยาหล่อเย็นด้วยก็จะดีนะฮะก็จะถนอมไปเรื่อยไปเรื่อยๆแล้วก็ตัดก็อย่ากดหนักมากนะครับ45ก็45จริงๆเลยนี่นะ45เนาะ โอ้เป๊ะเลยครับตัดเป็นตัวสแตนเลสดูบ้างก็ได้ เดี๋ยวนี้เราลองตัดสแตนเลส45องศาดูนะครับ นี่สแตนเลสที่เราตัดออกมาได้ก็45ก็ได้พอดีนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับเครื่องนี้นะฮะแนะนำก็อย่าไปฝืนมันมากเอาจริงๆนะครับนะฮะเวลาตอนเรากดมันไม่เหมือนไฟเบอร์แล้วก็ส่วนคนไหนที่จะตัดพวกท่อกลมหรือว่าสแตนเลสกลมเนี่ยผมก็จะแนะนำให้ใช้ใบเลื่อยเป็นพวกใบเลื่อยฟันละเอียดนะครับ 10/14 หรือ18 ฟันนะครับนะฮะตัวนี้ก็เป็นรุ่นขายดีมากเลยนะครับมากี่ครั้งกี่ครั้งก็หมดเพราะว่าคุณภาพค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนราคาใบเลื่อยหรือไม่ก็ราคาตัวเครื่องเนี่ยเราไปดูคอนเทนต์กันด้านบนก็ได้ครับงั้นสำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากตัวเครื่องเลื่อยสายพานขนาด5นิ้วตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ